การเพาะกากเพชรเรามีหลักอยู่ที่ว่า 4 นอครับ 1 ต้องเนื้อแน่น 2 สูตรนิ่ง 3 ขาวนาน 4 ใช้เงินน้อย เนื้อแน่นก็คือต้องใช้แบบพิมพ์นะครับ พอเราใช้พิมพ์พอกแล้วก็ตำเนี่ย มันแน่นกว่าใช้มือพอกนะครับ 2 สูตรเนี่ยต้องแม่น คือเราผสมสูตรตามสูตรของเรานะครับ น้ำเกลือ 40 บวกกากเพชรกับใช่ครับปูนขาว การใช้แบบพิมพ์ทำให้ใส่กากเพชรลงไปแล้วตำเนื้อก็จะแน่น พอเนื้อแน่นก็ใช้ได้นานนะครับ เนื้อแน่นสูตรนิ่งก็คือเราผสมสูตร 4151 น้ำเกลือ 40 บวก อย่างเนี้ยมันก็จะนวดให้ปูนมันแตกเนื้อนะครับ แล้วก็ผสมกับกากเพชร ซึ่งปัจจุบันเราใช้กากเพชรเบอร์ 24 20 30 อย่างนี้มันละเอียด ถ้าเราพอกด้วยใช้พลั่วนะครับ ผสมนะครับ มันไม่เนียนครับนะแล้วเสร็จแล้วก็ต้องขาวนานนะครับ แล้วจากขาวนานก็มาสุดท้ายที่ทุกคนชอบมากเลยคือใช้เงินน้อย คือทำไมน้อยครับ เพราะว่าเราใช้แบบเพาะเรากำหนดได้ เรารู้เลยว่าเราต้องการน้ำหนักกากแก้วเท่าไหร่ ปูนกี่กิโล เกลือกี่กิโล ครับเมื่อเราชั่งนะครับ เราชั่งแล้วเราจดไว้ เที่ยวนี้มีเหลือเราก็จดไว้ เที่ยวนี้ไม่พอเราจดไว้ เวลาเราพอกเนี่ยสูตรมันจะนิ่งนะครับ แล้วก็ใช้เงินน้อย เพราะพอกแล้วไม่เหลือเศษเยอะ แล้วก็ไปกลึงนะครับ จากกลึง เราทิ้งไว้ครับคืน พอแห้งแล้วเราก็ไปกลึง กลึงนี่ก็ขึ้นแท่นกลึงนะครับ ไม่ใช่เราจะไม่ไปขึ้นบนหิน แล้วไปกลึงบนหินนะครับ มันช้านะครับ ก่อนนี้เราต้องทำแบบนั้น เพราะว่าแท่นกลึงเนี่ยเราไม่มีต้องไปจ้างโรงกลึงเขากลึงเราผมก็เลยทำแท่นกลึงจำลองขึ้นมา แล้วเวลาลูกค้ามาพอกเราก็กลึงให้เลย โดยให้ได้ขนาดที่ต้องการ เมื่อลูกค้านำกลับไปก็ไปเสียบปุ๊บก็เปิดสีปั๊บได้เลยนะครับ แล้วในเมื่อเนื้อมันแน่น ผิวกากเพชรเนียน แน่นอนครับ สีข้าวมาก็ขาวสวยนะฮะขาวสวยแล้วก็อ้วนนะครับ การเพาะกากเพชรเนี่ยเป็นเทคนิคและเป็นศิลปะนะครับ หลายท่านที่บอกว่าพอกได้ดีครับ นั่นแหละครับ คุณต้องเก็บสูตรไว้ แล้วเขียนเป็นแมนนวลขึ้นมา เพื่อให้รุ่นหลังๆ ได้นำไปใช้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ ยนต์ผลดีเรารับพอกกากเพชร กากแก้ว หินโคน หินนอน ทุกขนาด ตั้งแต่พี่ใหญ่จนถึงน้องเล็ก ครับ ยินดีต้อนรับครับ โทรมาคุยกับผมสิครับ ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ